สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ Kaikhan Banthung น่ะสิพามาหมกหน่อไม้เนาะ ก็คือมื้อนี้นะบ้าน Kaikhan Banthung น่ะกู้หอมแดงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหอมแดงเฮาน่ะปลูกในฤดูฝนน่ะ มันก็ได้เวลากู้หอมแล้วเก็บเกี่ยวหอมนั่นล่ะนะ นี่เนาะโคกหนองนาของเฮาก็สี่เดือนแล้วล่ะเนี่ยสามเดือนสี่เดือนแล้วล่ะนะ มาถึงมื้อนี้เนาะ พอมามื้อนี้นะเฮากู้หอมเนาะในการกู้หอมของเฮาน่ะก็มีพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาซอยกันหลายคนในการกู้หอมเนาะบ้านนอกเฮาน่ะเนาะก็มีการไหว้วานกันมีการช่วยเหลือกันนั่นล่ะ เสร็จแล้วเรื่องอาหารการกินเนาะ Kaikhan Banthung เองก็ไปสับหน่อไม้อยู่ในสวนนั่นล่ะ ก็คือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาก็ประมาณนี้นะบ้านนอกคอกนาของเฮาน่ะ หมู่เพิ่นมาซอยเฮาเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงต้อนรับกันนี่ล่ะ นี่นะสำหรับหอมแดงที่เฮาปลูกในช่วงฤดูฝนเนาะหอมแดงของบ้าน Kaikhan Banthung น่ะสิปลูกปีละสองครั้งเนาะก็คือช่วงนี้น่ะ มันสิเป็นหอมหัวบ่ใหญ่นะ หัวน้อยๆน่ะ ช่วงที่หอมหัวใหญ่น่ะสิอยู่ในช่วงของปีใหม่เนาะคล้ายๆว่าปลูกเอาพันธุ์มันน่ะช่วงนี้คือปลูกเอาพันธุ์มันน่ะนะ มันก็สิหัวน้อยๆประมาณนี้ล่ะ พอเดือนตุลาพฤศจิกาน่ะจะลงอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะช่วงนั้นล่ะ หอมจั่งค่อยสิหัวใหญ่เนาะนี่นะ Kaikhan Banthung พามาเบิ่งแปลงหอมแล้วก็พามากู้หอมเนาะค่ะเนาะกู้หอมในช่วงฤดูฝนที่เฮาบ่ต้องรดน้ำนี่ล่ะ ปลูกหอมช่วงฤดูฝนนี่มันดีอยู่อย่างก็คือบ่ต้องรดน้ำเลยเนาะเพราะว่าฝนน่ะก็ให้ความชุ่มชื้นเพียงพออยู่แล้วนะเฮาก็บ่ต้องได้เสียแรงในการรดน้ำเนาะสำหรับการปลูกหอมในฤดูฝนมื้อนี้นะนอกจากว่ากู้หอมแล้ว Kaikhan Banthung น่ะสิพาทุกๆคนน่ะ ไปสับหน่อไม้ไปหาเสบียง ในการเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเฮาหาได้จากในสวนของเฮาเนาะสำหรับเมนูหมกหน่อไม้สู่พี่สู่น้องเฮากินเนาะเฮาก็หาเสบียงหาอุปกรณ์ที่อยู่ในหัวในสวนของเฮานี่ล่ะ นี่ล่ะมันดีอย่างแบบนี้เนาะสำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาการมีสวนการ การที่เฮามีพืชผักสวนครัวอยู่ในบ้านน่ะ ก็คือความดีของมันก็คือเฮาบ่ได้ซื้อหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อทุกอย่างน่ะ เว้าง่ายๆนะ เฮาซื้อเป็นบางอย่างเนาะ ในการเฮ็ดกับข้าวแต่ละเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่นะ หน่อไม้นะเฮาก็สับเอาในสวนของเฮานี่ล่ะ ช่วงฤดูฝนน่ะออกหลายๆน่ะ เฮาก็สับเอาเลยนะ เฮาสิสับเอาเท่าใดเฮาก็สับเอาเลยเนาะ มื้อนี้เนี่ยเฮากินหลายคนเนาะ Kaikhan Banthung น่ะเฮ็ดเลี้ยงเบิดซุคนเนาะ เฮากินหลายคนไง เฮาก็เลยเอาหลายเนาะ เนี่ยสี่หน่อห้าหน่อพุ่นละ สำหรับการเฮ็ดหมกหน่อไม้ของเฮาเนาะ สำหรับไอ้เสบียงก็เสบียงในการเฮ็ดน่ะนะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดน่ะนะ พืชผักทุกอย่าง ส่วนประกอบ โอ้ย เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก ส่วนประกอบในการปรุงอาหารหมกหน่อไม้เนาะ ก็สิมีใบยะนางนี่ล่ะนะ ที่เฮาเก็บอยู่นี่ เฮาก็สิเฮ็ดแบบสูตร สูตรบ้านเฮาน่ะเนาะ สูตรคนอีสานเพิ่นกินน่ะเนาะ หมกหน่อไม้ใส่ใบแมงลักจั่งซี้นะ สูตรบ้านเฮานั่นล่ะ ก็สิมีใบยอเนาะนี่นะ ผู้ใดบ่รู้จักใบยอเนาะ เป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่ควบควบคู่กันน่ะ ในการเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะ ใบแมงลักเนาะค่ะ ผักอีตูนั่นล่ะ นี่ล่ะ เฮาเก็บไปก่อนเนาะ เฮาเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนนี่ล่ะ เฮาก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนาะ ก็จะมีใบมะกรูดนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่มันสิ มัน มัน มันสิขาดบ่ได้เลยล่ะ ในการเฮ็ดกับข้าวแต่ละอย่างน่ะ
ใบอ่อนใบแก่เก็บเอา
มะกรูดเฮาก็มีเป็นต้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เก็บเอาเลยเนาะ นี่นะ พืชผักที่เฮาได้มาแล้วเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเก็บเอาในหัวในสวนเฮานี่ล่ะ สำหรับหน่อไม้นะเฮาก็มาฝานบางๆเนาะค่ะ นี่เป็นวิธีการเฮ็ดหมกหน่อไม้สูตรบ้านเฮาเองเนาะ สูตรคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เฮามีการฝานบางๆ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือแล้วเฮาก็ เฮาก็คั้นคั้นคั้นไปน่ะนะ ให้มันนิ่มจักหน่อยเนาะ มันสิได้หน่อไม้ที่แบบว่านิ่มเนาะ ในการคั้นเกลือน่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ไปต้มให้มันจืดเนาะค่ะ นี่ สำหรับ Kaikhan Banthung นะต้มอยู่สองน้ำนะ เพื่อความจืดนะ เฮาต้มอยู่สองน้ำเนาะ พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็รินถิ่มแหละ เสร็จแล้วนะเฮาก็ใส่น้ำแล้วเฮาเอามาต้มใหม่เนาะ เขาเอิ้นว่าต้มสองน้ำนั่นล่ะ นี่ก็กระชายเนาะค่ะเนาะ เสบียงทุกอย่างเราหาในสวนเรานะ ใบยะนางเฮาก็มาคั่นเอาแต่น้ำมันเนาะ เฮาคั่นเอาเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องตำเด้อ สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นะสิคั่นเอาแต่น้ำมันนะ เอากากมันถิ่มเนาะ เฮาก็เอาน้ำมันนั่นล่ะ นี่นะ สิ่งที่เฮาได้มาก็มีกระชาย มีขมิ้นค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีนี่ล่ะ เฮาก็มาหั่นหั่นหั่นเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็สิปั่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ เฮาใส่เครื่องปั่นเอาเลยเนาะ มันก็จะง่ายนะ ถ้าแม่นผู้ใดบ่บ่ปั่นก็โขลกเอาก็ได้นะ แต่ว่าการโขลกมันก็สินานแน่เนาะ เฮาก็ใส่ข้าวเหนียวนี่นะ ข้าวเหนียวเฮาแช่น้ำไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ เฮาใส่ข้าวเหนียวเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ปั่นรวมกันเลยเนาะ เฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อน้ำนะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหมก เฮาสิเฮ็ดห่อหมกเนาะ เฮาก็บ่ต้องการน้ำหลายเนาะ นี่นะ สำหรับไอ้หน่อไม้เฮาต้มจืดแล้ว เฮาก็ปั้นปั้นน้ำมันถิ่มเนาะ ปั้นน้ำมันถิ่มให้มันแห้งไปเลยล่ะ เพราะว่าเฮาสิมาใส่น้ำใบยะนางเนาะนี่นะ เฮาก็ใส่หมูสับนำแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับการหมกหน่อไม้ของเฮาน่ะ ก็สิมีหมูสับ มีหน่อไม้ต้มจืดนี่ล่ะนะ คนให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ เนี่ย ใส่ใบบักขามอ่อนเข้าไป ใส่ใบแมงลักเข้าไปนี่ล่ะ พืชผักที่เฮาเก็บมานี่ล่ะ ใส่เข้าไปเนาะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เลยนะ คือน้ำปลาร้าเนาะ ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่อิหยังก็ใส่เข้าไปนะ เติมเครื่องให้มันพอน่ะ ก็คือเติมเครื่องอย่าให้มันเค็มไป แล้วก็อย่าให้มันจืดไปเนาะ สำหรับการหมกหน่อไม้นะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่จืดนะ มันสิออกมันๆแซ่บๆเนาะค่ะ นี่ล่ะ เฮาใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เฮาก็คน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 ให้มันเข้ากันเนาะ ขอบอกเด้อว่าเฮ็ดหลายปานนี้นะเบิดหม้อเลยเด้อค่ะเด้อ ใบตองเนาะ เฮาก็ได้จากใบตอง ใบกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับใบตองนะใส่กล้วยน้ำว้าเด้อ มันค่อยสิบ่ขม ไอ้ทางลัดก็คือเอามาลนไฟเลยเนาะค่ะเนาะ ปกติก็สิตากแดดแหละ แต่ว่าตากแดดน่ะมันนานเนาะ เฮาก็มาทางลัดคือการลนไฟเอาเลยเนาะ มันสิได้นิ่มนะ เวลาเฮาไอ้ เฮา เฮา ไอ้ เฮาแม็กนี่นะเนี่ย เฮาใส่ไม้จิ้มฟันเนาะ หนีบหนีบไว้เนี่ย นั่นล่ะ มันสิได้นิ่มเนาะ การลนไฟนั่นล่ะ การเอาใบตองลนไฟนี่ล่ะ เฮาก็นึ่งเลยเนาะค่ะ นี่ นึ่งแล้วเรียบร้อยสองชั้นเลยนะ สำหรับหมกหน่อไม้ของเฮามื้อนี้สองซึ้งอะ นึ่งหลายเลยล่ะ แต่ก็บ่เหลือเนาะ แซ่บเลยล่ะ แซ่บยกหม้อ แซ่บยกครัวเลยล่ะ สำหรับหมกหน่อไม้ ต้อนรับการกู้หอมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดเลี้ยงสู่พี่สู่น้องของเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเฮามาซอยกู้หอมเนาะ เฮาก็เฮ็ดสู่กันกินเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งหมกหน่อไม้ของเฮา แซ่บแซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หอมมากเลยนะ หอมกระชายแน่ หอม หอมเครื่องอ่ะ แล้วก็หอมใบแมงลักน่ะ อร่อยมากๆเลย คู่กันมากกับข้าวเหนียว